โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแซ่ซ้อง
เนื่องในโอกาสวันมหามงคลวันคล้ายวันพระสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงข้าพุทธเจ้าทั้งสองขอให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญพระชนมายุยิ่งนานเป็นร่มโพล่มไทรของพี่น้องประชาชนตลอดไปครับ
มาวันแม่ทุกปีอะค่ะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆ ก็รู้สึกปลื้มใจมาก แล้วก็เป็นคนรักสถาบันมาก ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเจ้าค่ะ
มีความรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อยากจะมาแสดงพลังของคนไทยที่จงรักภักดี แล้วก็ให้กำลังใจพระองค์ท่านค่ะ ทรงพระเจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
เป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ 13 ทุนพระองค์ท่านเป็นการต่อยอดให้หนูได้ศึกษาจากมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปริญญาตรีค่ะ ขอให้พระองค์ท่านมีสุขภาพพลานามัย มีพระชนมพรรษายืนยาวค่ะ
ผมนักเรียนทุนพระราชทานพระองค์ท่านทรงเมตตาเยาวชนให้มีการศึกษาที่ดีนะครับ ทุนพระราชทานนี้เป็นทุนพระราชทานที่เปลี่ยนชีวิตผมทั้งชีวิตเลยครับ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาสมาเฝ้ารับเสด็จเป็นครั้งแรก ขออวยพรให้ในหลวงของพวกเราทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และขอให้ราชวงศ์จักรีทุกๆพระองค์นะคะ เจริญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง
มารับเสด็จในหลวงและพระราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระองค์ท่านทรงมีคุณูปการอันล้นพ้นต่อคนไทยทั้งประเทศ และเป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยว ทางใจขอพระนางเจ้าทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
จุดเทียนแซ่สองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ